ป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับผมก็วันนี้เอาขุนแผนบ้านกลางนะครับผมซึ่งอันเป็นแหล่งกำเนิดพระขุนแผนกุบ้านกลางอันเลืองชื่อตั้งอยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนนะครับผม ก็ สันนิษฐานว่ามีอายุร่วม สี่ร้อย ปีนะครับ เป็นวัดที่ขุดพบพระขุนแผนบ้านกลางพระขุนแผนบ้านกลางเป็นเนื้อดินศิล ดินเผาศิลปะอยุธยาตำนานกล่าวว่าหลังสงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราช นะครับ ตอนยกทัพกลับได้พักที่ริมแม่น้ำสุพรรณบุรีทรงรับสั่งให้ทหาร สร้างพระเครื่องจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับบรรจุในกุบ้านกลางเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ทหารที่เสียชีวิตนะครับผม กุบ้านกลางนะครับก็จะมีพิมพ์อยู่ คร่าวๆนะคร่าวๆที่เขาพบเจอนะครับเป็น ขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับขุนแผนพิมพ์ทรงพล ขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกเล็กพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็กขุนแผนพิมพ์แขนอ่อนนะครับพระขุนพระพายเดี่ยวพระขุนแผนหน้าเทวดาพระพายเดี่ยว พิมพ์หน้าฤาษีนะครับผมแล้วก็พระพายคู่นะที่เป็นสองอันสององค์ติดกันนะแล้วก็ อกอกคุดนะครับแล้วก็พระพายคู่หน้ากลมนะครับผม องค์นี้นะครับดูจากเนื้อแล้วตอนแรกๆและตอนดูแรกนะนะผมไม่ถนัดหรอกครับผมก็ไม่ได้ถนัดเรื่องดูพระขุนแผนนะครับพระเนื้อดินเนี่ยไม่ค่อยถนัด นะแต่ดูจากที่ผมศึกษามาเนี่ย เนื้อหนึกนุ่มนะครับจับให้จับดูอย่างเงี้ยมันจะไม่รู้สึกเหนียวมือไม่รู้สึกเหนียวมือนะครับ จะลื่นเลยเลยนะครับแล้วก็ รอยเอ่อเนี่ยมวลสารเนี่ยที่เขาใส่ไปเนี่ยถ้ามันหลุดไปต้องหลุดแบบธรรมชาตินะครับจะไม่เป็นหลุมลึกอะไรมากมายนะครับผม องค์นี้นะครับ ผมตีให้เป็นไม่แท้นะครับเพราะว่า หาพิมพ์ลงไม่ได้นะครับหาพิมพ์ลงไม่ได้นะครับ จะเป็นขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับอกใหญ่ก็ต้องเป็นนิ้วมือสามนิ้วชัดเจนนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับใบหน้าเนี่ยมีความยืดยาวนะครับมีความยืดยาวมีความยืดยาวขอโทษผมใช้ปากกานี่แล้วกันมีความยืดยาวกว่าพิมพ์ทั่วไปปกตินะครับพิมพ์แขนอ่อนก็ไม่ใช่ตัดไปได้เลยแขนอ่อนต้องโค้งนะครับแขนอ่อนต้องโค้งนะครับ พิมพ์ พระพายเดี่ยวนะครับหน้าเทวดาก็ไม่ใช่เลยหน้าเทวดาก็ไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะครับผม แล้วก็
นี่ของมันสุกแล้วเหรอ
พิมพ์หน้าฤาษีหน้าฤาษีอก
อะไรบ้างของมาซูพุดเลยเนี่ย
หน้าฤาษีก็ไม่ใช่
เอาไข่ก่อน
พุดเลย
ใช่แล้ว
แล้วพุดล่ะ
ก็ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับ
พุดไปแล้ว เอ้ยขนมปังโยเกิร์ตก็ได้
อันนี้น่าจะทำทำล้อพิมพ์ขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่
อิงมันที่หนูหน่อยได้ไหม
พิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับ
เอาแอปเปิลแบบยาวแยกหนึ่งแล้วก็
ถ้าตีเป็นห้าเหลี่ยมอกใหญ่ก็คือ
โอ้โห มาพอดี
หน้าหน้าพิมพ์ไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นพระผิดพิมพ์นะครับ ผิดพิมพ์ ผิดพิมพ์นะครับ ต่อให้ดูคล้ายคลึงยังไงครับ ก็ ต้องตีเป็นพระเก๊นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ เป็นอันนี้เป็นพระของคุณตาสินนะครับ ท่านให้ผมมาดูให้ว่าเป็นพระแท้ไหมท่านรับจากมือหลวงพ่อมาเมื่อปีห้าศูนย์นะครับ ตอนที่ไปเป็น อะไรนะ โยมอุปถากขับรถให้ให้พระนะครับอ่า พระก็เอาพระ คุณแผนให้หนึ่งองค์นะครับผม นะครับ แต่พอเอามาดูแล้วนะครับ หาพิมพ์ลงไม่ได้ครับ เป็นพระผิดพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้น ยังไม่ใช่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยครับ ขอบคุณครับ